สงกรานต์สงกรานต์ สงกรานต์ สงกรานต์สงกรานต์
สงกรานต์ครับสงกรานต์ดูซิเด็กคนไหนเข้าไปหาน้ำบ้างน้องนัว ชอบเล่น ตัวอื่นไปไหนหมด ตัวอื่นหลบหมดเลย ตัวอื่นหลบหมดเลย น้องนัวเปียกหรือยัง นัวเปียกแล้วไปข้าวต้มไปเอ้ยไม่ใช่ข้าวต้ม เออชานม ชานมไปลูกอุ้ย อุ้ย นัวสนุกไหมสงกรานต์ครับสงกรานต์ ชานมหนูกลัวน้ำหรือเปล่า ชานมกลัวน้ำหรือเปล่า ตะโก้ ตะโก้ น้องนัวหมดแรงแล้วเหรอนัวหมดแรงแล้วเหรอ เดล เดลเดลกลัวน้ำไหม ตะโก้ น้องนัวหนูหนูมาดมกลิ่นอะไรเอ่ย ลาเต้ ลาเต้ ลาเต้ไปเล่นน้ำลูกไป มอคค่ามอคค่าใส่อะไรเนี่ยฮะใส่เอวลอยเหรอลูก มอคค่าใส่เอวลอยเหรอลูก ใส่เอวลอยเหรอลูก น้องเดล ลาเต้ ไปเล่นน้ำกับลูกชานม ตะโก้ ตะโก้ไปเล่นน้ำลูก เดล เดลไปเล่นน้ำลูก น้องนัว ลาเต้
ลาเต้เล่นน้ำอุ้ยนัว ลาเต้ ชานม พอยังเหนื่อยแล้วอ่ะ กะทิอืม ชานม อืม แฉะกันหมดทุกคนหนาวไหมตะโก้ ตะโก้หนาวไหม ตะโก้หนาวไหม หนาวเหรอ ตะโก้หนาว กะทิก็หนาวเปียกกันหมดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเปียก เช็ดตัวกันเลยเนี่ย เอ๊ะกะทิ หนัว หนัวเปียก ชุ่ม โอ้ยสงกรานต์ ขนม โอ้ย นัว นัวนุ่มนัวเปียกเลย อืม โอเค เปียกชุ่มเลย ลาเต้อืม จะเข้าบ้านแล้วเหรอ เฮ้ยจะเช็ดตัวกันนะ คน อืมตะโก้หนาวไหม เดียว เดี๋ยวจ้า อืมเช็ดตัวกันก่อนนะคะจากการเล่นน้ำมาแล้วก็ ต้องมาเช็ดตัว อืมแล้วก็เป่าแห้ง อืม จะแห้งไหมเนี่ย
ชานมชานมรอสักครู่ลูกชานม
อืม อืม อ่าต่อไป ลาเต้นะฮะลาเต้เช็ดตัวฮะ อืมเดี๋ยวป่วยฮะ เอาเอา เอามาค่ะมาเช็ด อืม อืม เป่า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  เป่าเป่าเป่า กลัวกลัวกลัว มอคค่าเช็ดตัว
เมื่อกี้แน่ใจว่าเป็น ลาเต้นะ
อืม
มอคค่านี่แสดงว่ากลัวน้ำไม่ค่อยเปียกเท่าไหร่ ใช่ไหมลูก มอคค่ากลัวแห้ง
ได้ครับได้หน่อยก็ได้ มอคค่า ได้ผมหน่อย กลัวกลัวกลัว
นิดเดียวลูกนิดเดียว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 
เอาเอาก็ได้ กะทิเช็ดตัวจ้า
กะทิเล่นน้ำมั้งหรือเปล่าลูก
อืม โอ๊ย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 กลัวกลัว อ่ะไปซะแล้ว
ตะโก้
เปียกเหมือนกัน เช็ดหนักๆเลยตัวเนี้ย
ไม่เท่าไหร่เสื้อบังเอาไว้เยอะ
อืมเดวจะตัวจ้า อืมน่ารักน่าเลี้ยงอืม อยากมีส่วนร่วมจังนะนัว ถึงรอบตัวเองมาละ อืมเป่าเป่าเป่า
มารอคิวเหรอคะนัวนัวรอคิวเหรอคะ มาบิวตี้ซาลอนเหรอลูก
อืมจะตัวตะโกก่อน น้องนัวเดี๋ยวอีกรอบน้องนัวเดี๋ยวก่อน อืม อืมเป่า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 
รอแป๊บหนึ่งตะโก้รอแป๊บหนึ่งลูก
เป่าเป่าเป่า เป่าเป่าเป่า
นัวเห็นไหมจ๊ะ ตะโก้สวยแล้วตัวแห้งสนิทแล้ว
หล่อสิ อืม
ตะโก้สวย
น้องนัวเช็ดตัวดีกา
แป๊บเดียวลูกนัว
อืมนัว
แป๊บเดียวนะลูกนะ
เปียกหมดเลยชอบเล่นน้ำเหรอจ๊ะ
นะ
เดี๋ยวพานัวไปว่ายน้ำดีกว่าถ้าทางจะอนาคตไกล เช็ดนัวเช็ดนัว เช็ดตัวนัว กลัวกลัว นัวกลัวกลัวใดน้องนัวกลัวใด